ยังคงเป็นผลิตภัณฑ์สกินแคร์ดูแลผิวหน้าที่ได้รับความนิยมจากผู้ใช้อย่างต่อเนื่องในทุกตัวสินค้าของแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวหน้า ครีมกันแดด สบู่ทำความสะอาดผิวหน้าสารสกัดจากกัญชา และเซรั่มหน้าใสสุดปัง ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติแบรนด์ WEWIKA ภายใต้การบริหารงานของ CEO สาวคนเก่ง คุณ WEWIKA สิงห์สถิต ล่าสุดขอตอกย้ำความสำเร็จของแบรนด์ด้วยการคว้ารางวัลธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี SQC Awards 2022 จากสมาคมธุรกิจอาเซียนไปเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว WEWIKA สิงห์สถิตนะคะ เป็น CEO แบรนด์ WEWIKA ค่ะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะ ว่าแบรนด์จะได้รับสิ่งนี้ค่ะ มี night cream ค่ะ แต่วันนี้ night cream ไม่ได้เอามา เพราะว่าหมดเลยค่ะ การตลาด ก็แล้วก็มีเซรั่มค่ะ กันแดด สบู่ค่ะ ต้องบอกว่า feedback จาก ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำอะค่ะ 90% เลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะมีผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่ขายควบคู่กันไปค่ะ คือให้จบครบเซตในแบรนด์เดียวเลยค่ะ ตอนนี้เราติดต่อจากประเทศเพื่อนบ้านเรียบร้อยค่ะ โอเคมากเลยนะคะ ตอนนี้ส่วนมากจะเป็นพวกลาวพม่า แล้วก็พวกเกาหลีพวกนี้ค่ะ ติดต่อที่แฟนเพจ WEWIKA ได้เลยนะคะ มีแม่ทีมสอนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยค่ะ
ค่ะขอฝากสินค้าแบรนด์ WEWIKA นะคะ วันนี้ก็ได้รับถึง2รางวัลเลยนะคะ ดีใจแล้วก็ ภูมิใจเป็นเกียรติมากค่ะ